ของคน สูงวัยช่างประทับหัวใจของคนสูงวัยจริงนะ สุขภาพแข็งแรงไร้โรคภัยนานา อบอุ่นจริงใจ ยามได้มา โรงเรียน ให้ความรักห่วงใย แสนดี กิจกรรมมากมีวิธีสอนอ่านคิดเขียน ได้ร่ำเรียนวิชา มีค่ายังไว้เกษียณขอบคุณโรงเรียนที่ให้ร่มเงาดอกลำดวน ชีวิตนี้ยังมีค่าเมื่อก้าวเข้ามา สบตาเจอเพื่อนทบทวน เรื่องราว